อยากมีบ้านโว้ยวันนี้แอดพามางานเปิดตัว SERTA ที่นอนแบรนด์ระดับโลก และความร่วมมือทางธุรกิจกับบริษัทชิครีพับลิกจำกัดมหาชน จัดขึ้นที่ชิครีพับลิกโฮมแฟชั่นสโตร์สาขาบางนากม.4 ค่ะ ซึ่ง SERTA คือแบรนด์ที่นอนและอุปกรณ์เครื่องนอน ที่ได้รับการยอมรับในฐานะผู้ผลิตที่นอนที่ดีที่สุดในโลก ด้วยเทคโนโลยี Auto Response Go Coil หุ้มด้วย New Duratec Fiber ทำให้มีความยืดหยุ่นสูง ระบายอากาศได้ดี รองรับทุกสรีระของร่างกาย สบายทุกการสัมผัส ถูกสุขลักษณะของการนอนค่ะ ที่นอนแบรนด์ SERTA นะคะนำเข้ามาจำหน่าย 5 คอลเลกชันด้วยกัน โดยทุกรุ่นทุกคอลเลกชันเนี่ยผ่านการผลิตด้วยสุดยอดเทคโนโลยี Pocket Spring ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ SERTA สหรัฐอเมริกาค่ะ และเพิ่มเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์เมืองร้อน สามารถปรับอุณหภูมิในขณะนอนนะคะ ทั้ง Cool Fiber Cool Max ตอบโจทย์ทุกความต้องการของลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นแบบนุ่มแน่นหรือปานกลางค่ะ พอแอดได้มารู้จักสัมผัสที่นอน SERTA แล้วนะแอดบอกได้เลยว่า การลงทุนกับที่นอนเพื่อสุขภาพทำให้เรานอนหลับ